สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันที่ไอลีนคาเฟ่นะคะ อยู่ที่ปทุมธานีนะคะ นี่เลยค่ะ วันนี้บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นธรรมชาตินะคะ มีทุ่งหญ้าสีเขียวอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปเดินชมกันนะคะ ว่า บรรยากาศจะเป็นยังไงบ้าง โอเค ไปดูกันเลยค่ะ บรรยากาศดี อาหารอร่อย แนะนำนะคะ เพื่อ 4-5 คนเนี่ยสั่งกับข้าวเนี่ยโหเยอะได้เยอะค่ะ แล้วก็กับข้าวเขาอร่อยน้ำก็ อะไรเงี้ยค่ะ อร่อยทุกอย่างเลยนะคะ แนะนำแล้วก็บรรยากาศดี ตอนนี้ก็คือนี่เลยค่ะ ดูเลยนะคะ ข้าวนะคะกำลังตั้งท้องนะคะ นี่เลย
อยากกินน่ะ
สวยมาก ค่ะจบไปแล้วนะคะกับการเที่ยวไอลีนคาเฟ่นะคะ ยังไงวันนี้เราก็ต้องจบคลิปกันไปก่อนแค่นี้นะคะ เดี๋ยวยังไง มาเจอกันอีกในรอบหน้านะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆฝากกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูด้วยนะคะแล้วกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้หนูด้วยนะคะ
ค่ะ ยังไงวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ